เวลา เก้านาฬิกาสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสไตรเกอร์คลับ กรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยสิบสอง อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี ทรงนำข้าราชการและนักเรียนนายร้อย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าชั้นปีที่ สี่ ที่กำลังศึกษาวิชาเลือกเสรี ในวิชาประวัติศาสตร์ความมั่นคงของโลก วิชาประวัติศาสตร์อเมริกา ภาคภาษาอังกฤษ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เจ็ดสิบ นาย ทัศนศึกษา เยี่ยมชมสถานที่ต้นแบบยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางการทหาร โอกาสนี้ทรงฟังการบรรยายเรื่องหน่วยยานเกราะล้อยางแบบสไตรเกอร์ของกองทัพบก ซึ่งกรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นหน่วยต้นแบบของกองทัพบกไทย ซึ่งนำการจัดหน่วยแบบกองพลน้อย หรือ Brigade Combat Team ของกองทัพบกสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลีย ที่มีการใช้รถยานเกราะล้อยางแบบสไตรเกอร์ เป็นยุทโธปกรณ์หลักของหน่วย มาประยุกต์ให้เหมาะสมกับภารกิจภายในประเทศไทย มีขีดความสามารถในการขนย้ายกำลังพล เพื่อโจมตีข้าศึกระยะประชิดอย่างรวดเร็วและปลอดภัย แทนการเดินเท้าเข้าตีที่หมาย ส่วนการบรรยายในหัวข้อ ศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจร กองบัญชาการช่วยรบที่หนึ่ง น้อมนำแนวพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มาจัดตั้งเป็นศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจร บนเนื้อที่ ห้าสิบ ไร่ของหน่วย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในรูปแบบฐานการเรียนรู้ แปด สถานี ปัจจุบันเป็นสวัสดิการให้กับกำลังพลและครอบครัว ตลอดจนเปิดโอกาสให้ประชาชนรอบพื้นที่เข้ามาศึกษาองค์ความรู้เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ทั้งการเกษตร การปศุสัตว์ การสร้างฝายและการผลิตถ่าน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการรถยานเกราะล้อยางแบบสไตรเกอร์ ซึ่งเป็นยุทโธปกรณ์สำคัญที่กองทัพสหรัฐอเมริกาใช้ในการรบในสงครามที่ประเทศอิรักและอัฟกานิสถาน ด้วยความรวดเร็วของการขนย้ายกำลังพลเข้าโจมตีข้าศึกอย่างไม่ทันได้ตั้งรับ จึงได้รับสมญานามว่าโกสแห่งสนามรบปัจจุบันกองทัพบกไทยมีประจำการในกรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยสิบสอง แล้ว เก้าสิบเก้า คัน และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีประจำการครบ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คัน ทั้งนี้ในรถยานเกราะล้อยางหนึ่งคัน ประกอบด้วยกำลังพล สิบเอ็ด อัตรา ได้แก่ผู้บัญชาการรถยานเกราะ หนึ่ง อัตรา พลขับ หนึ่ง อัตรา และกำลังพลประจำรถ เก้า อัตรา นอกจากนี้มีการจัดแสดงอาวุธและยุทโธปกรณ์หลักของกรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ได้แก่ปืนเล็กสั้น เอ็ม สี่ ปืนกล เครื่องยิง ลูกระเบิดอัตโนมัติ และอาวุธต่อสู้รถถัง ในการทัศนศึกษาที่กรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ครั้งนี้ นักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าได้ทราบถึงยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางการทหาร รวมถึงความก้าวหน้าทางนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งสามารถนำความรู้และประสบการณ์จริงที่ได้รับมาเพิ่มพูนความรู้และสามารถประยุกต์ใช้ในวิชาที่เรียนอื่นๆต่อไปได้ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีทรงนำข้าราชการและนักเรียนนายร้อยไปทัศนศึกษา ณ ท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา รับฟังการบรรยายเรื่องการบริหารจัดการและแผนการพัฒนาของท่าเรือแหลมฉบัง การพัฒนานิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังอย่างยั่งยืน รวมถึงการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนของฮัตชิสันพอร์ตไทยแลนด์ ท่าเรือแหลมฉบังเปรียบเสมือนประตูเศรษฐกิจหลักของประเทศที่มีส่วนในการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศ มีโครงการพัฒนาต่างๆ อาทิ โครงการก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สอง รวมถึงโครงการพัฒนาที่พร้อมรองรับการพัฒนาสู่มาตรฐานการเป็นท่าเรือระดับโลกที่สำคัญ และเป็นการเพิ่มศักยภาพการให้บริการขนส่งสินค้าทางทะเล คือโครงการท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่สาม โครงการพัฒนาศูนย์การขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟที่ท่าเรือแหลมฉบัง และโครงการพัฒนาท่าเทียบเรือชายฝั่ง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารท่าเทียบเรือชุดดีฮัตชิสันพอร์ตประเทศไทย ทรงรับฟังการดำเนินงานธุรกิจท่าเทียบเรือ เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบันดำเนินธุรกิจท่าเทียบเรือ เจ็ด แห่งในท่าเรือแหลมฉบัง มีปริมาณตู้สินค้าผ่านท่ามากกว่า สามสิบห้า ล้านตู้ โดยท่าเทียบเรือชุดดี เริ่มก่อสร้างเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ สามารถรองรับตู้สินค้าผ่านท่าได้ สามจุดสี่ ล้านตู้ จากนั้นทอดพระเนตรภายในห้องปฏิบัติงานที่นำเทคโนโลยีมาเพิ่มประสิทธิภาพ การควบคุมปั้นจันยกตู้สินค้าหน้าท่า และปั้นจันยกตู้สินค้าในลานจากระยะไกล ใช้พลังงานไฟฟ้า และรถบรรทุกอัตโนมัติไร้คนขับ เป็นท่าเทียบเรือแห่งแรกในโลกที่ใช้รถบรรทุกอัตโนมัติไร้คนขับ และรถบรรทุกแบบมีคนขับ โดยใช้เส้นทางร่วมกัน ถือเป็นส่วนหนึ่งของการก้าวเข้าสู่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ตามเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังชั้นที่ ยี่สิบเอ็ด หอบังคับการพัฒนาแหลมฉบัง ทรงนำข้าราชการและนักเรียนนายร้อย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ศึกษาทัศนียภาพโดยรอบ สามร้อยหกสิบ องศาทั้งนี้ท่าเรือแหลมฉบัง และบริษัทฮัตชิสันพอร์ตประเทศไทย เป็นหน่วยงานที่แสดงถึงความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ มีการเสริมสร้างศักยภาพ ทั้งด้านโครงสร้างพื้นฐาน และระบบโลจิสติกส์ เพื่อรองรับการเป็นศูนย์กลางแห่งภูมิภาค ตามโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก นับเป็นการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยี ควบคู่กับการคำนึงถึงความมั่นคงของมนุษย์และสิ่งแวดล้อม การทัศนศึกษาครั้งนี้มีความมุ่งหมายในการเยี่ยมชมสถานที่ซึ่งเกี่ยวกับความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ความมั่นคงของมนุษย์ รวมถึงการพัฒนาความก้าวหน้าทางนวัตกรรมและเทคโนโลยี ควบคู่กับการรักษาความมั่นคงทางทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม